นี่
อาโมกินี
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานทีมงานสายลือนะครับ หรือช่อง YouTube เออตามสไตล์ MIX นะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พารีวิวอาหารทั่วไปนะ เดี๋ยววันนี้พา พาไปพบกับทีมงานช่างเจคครับ นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่างเจคโมดิฟายก็ <laughs> เด็กระยองครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูช่างโก้ครับวันนี้ช่างโก้ก็ ไล่ประกอบรถนะ นี่ นี่ช่างบีมอะ นี่ช่างบีมอะสายเบิร์นสายเบิร์น นี่ เดี๋ยวครับช่างโก้ครับ ทำอะไรอยู่ครับ อ่านี่ก็ เอเครื่องเวฟร้อยยี่ห้าไอสี่วาล์วนะก็ตอนนี้กำลังไล่เช็คเหมือนเดิมนะ ก็ไล่เช็คจากอาการเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ประกอบเครื่องใหม่ทำ ผ่าเครื่องทำลูกทำก้านใหม่แล้วก็หลังจากที่ run-in ไปแล้วก็คือ ไป หลังจากที่ประกอบเสร็จก็คือไปขี่ลองแล้วนะ ก็หลังจากที่เรา run-in เสร็จแล้วก็มา ตรวจเช็คครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าตอนนี้ก็ช่างโก้กำลัง ประกอบครับก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็โอเคสวยงามครับ อันนี้เสร็จยังครับช่างโก้
ยังครับผม
ครับตอนนี้ก็กำลังประกอบนะช่างเจ๊กกำลังประกอบ เอฟร้อยยี่สิบห้าสี่วาล์วครับลูกหกห้าชักเจ็ดครับนี่
อาโมกินี
นี่
อาโมกินี
เอามือกินนิ้ว นี่ก็คือบรรยากาศของ ช่างเจคนะครับคือตอนนี้ช่างเจคกำลัง เจคกำลัง ช่างช่างเจ๊กกำลังเทรนลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับนี่ก็คือ ลูกศิษย์จากขอนแก่นนะ อันนี้ก็ กำลังประกอบไอ้ คัดนะครับ
รื้อไปรื้อมานี่ขนาดนี้ตายเลย
ครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบ ฝาฝั่งคัดฝั่งจานไฟ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้ได้ฟังเสียงแล้วนะครับ แล้วช่างบีครับ ถ้าเสร็จแล้วนี่ลองลองไหมครับ
รอลองครับรอลองครับ
ไหน
ลองครับรอลองครับ
ไหน ลองจริงนะครับ
ลองลองจริงครับ
ครับนี่ก็ อาการก่อนจะลองนะครับเดี๋ยวลองลองมาดู ตอนที่ได้ลองว่าจะอาการนี่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็กำลังตั้งวาล์วนะครับ หลังจากตั้งวาล์วเสร็จก็น่าจะยกประกอบแล้วก็ รอกันดูกันไปยาวๆเรื่อยๆนะครับ ช่างหนึ่ง ลองไหมเนี่ยลองไหม เสร็จแล้วลองไหม อ่ะนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้ใกล้จะได้ลองแล้ว ครับตอนนี้ก็กำลังยกยกขึ้นประกอบนะครับเครื่องเครื่องยนต์สี่วาล์วครับ นี่นี่ก็คือสภาพโครงเดิมนะครับยังไม่เก็บรายละเอียดนะ อันนี้ก็เด็กสิบแปดปีต่ำกว่าสิบแปดปีควร พิจารณานะครับไม่ได้เป็นการแนะนำส่งเสริมในการแต่งรถนะครับแต่ที่ แต่นี่คือโปรโปรเจกต์ของช่างเจคเขานะครับก็คือรถลงสนามแข่งครับแต่คือหลักๆก็คือทำไว้โชว์ครับทำไว้โชว์ไม่ได้ออกทริปไม่ได้ขี่เที่ยวข้างในนะ ครับถ้าใครชอบคลิป แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามหน่อยนะครับทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เบิร์ตคิดไงกับรถคันนี้ครับ
ของแท้อยู่ไอ้
ของแท้ <laughs> คิดว่าจะขี่ได้ไหม
เดี๋ยวให้บีมว่าไง
<laughs> ครับนี่ก็ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วว่านี่คือเวฟไม่ใช่จักรยานแต่อย่างใดนะ <laughs> ครับวันนี้ก็บรรยากาศกำลังดีแล้วครับ แดดแดดไม่มีนะ บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยน่าจะแบบ เข้าป่าแล้วหาของมาย่างตั้งเต็นท์ตั้งอะไรนะ ข้างหลังก็เป็นป่าเหมือนกัน แล้วก็รอชมต่อไปนะใกล้จะเสร็จแล้วครับรอแป๊บนึงครับ ครับนี่ก็ประประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะ เราฟังเสียงครับร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าไอ โลก โลกหกห้าทับเจ็ดครับสี่วาล์ว เนี่ยสตาร์ทครั้งแรก ติดหรือเปล่า สายตาแต่ละคนลุ้นตามมาก โดยเฉพาะช่างบีมครับ <laughs> รองเท้าธรรมดาสตาร์ทไม่ลงละสาย safety สตาร์ท นี่ก็ติดแล้วนะครับ เสียงร้อยร้อยยี่ห้าสี่วาล์วครับ ตอนนี้กำลังตั้งเดือนเบาใหม่ครับ นี่ช่างบีมครับ นี่ช่างบีมครับ ช่างบีมครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ยินเสียงแล้ว
โอ้น่ากลัวมาก ไม่กล้าขับเลยครับ เดี๋ยวด่างบาดแล้ว
ตอนนี้กำลังเดินเช็ครถเนี่ย รอดูมือขับครับว่าใครจะเป็นคนลองขับคนแรกครับ ร้อยห้าสี่วาล์ว รอดูนะ ครับ กลับมาแล้วครับ
Wow.
เดี๋ยวครับ
จอดออกมาเลยวะ
จังบีมอะลอง ร้อยห้าสี่วาล์วครับลองดูครั้ง ร้อยห้าสี่วาล์วครับลองดูครั้งแรกครับ จะสมคำที่คำพูดหรือเปล่าที่ว่าอยากลองอยากลอง รอดไหมเนาะ
มาไหนวะเนาะ โอ้คุยกันเดี๋ยวข้างข้างไหนคนมันมีฟูใหญ่ไหม ไปดับอยู่ตมเรียบเลย
เกียร์เดียวครับ เกียร์เดียวตั้งแต่หน้าบ้านถึงหน้าซอยฮะ นี่ นี่ นี่คือกำลังใจนะ เป็นไงบ้างอย่างหนึ่งฟิวสี่วาล์ว
แรง
แรง ต่างต่างกันเยอะไหมกับสองวาล์วร้อยห้า
ต่างต่างต่าง
นี่
ค่าค่าตัวแพงอะเนี่ยรีวิวค่าตัวแพงตัวแพงอะเนี่ยรีวิวค่าตัวแพง
นี่ นี่ <laughs> ค่าตัวแพง
ค่าตัวแพง
โอเค ช่างบีมออกไปลองยังไม่กลับมาแล้วสิบนาทีผ่านไปครับ <laughs> จอดจอดข้างทางหรือเปล่าหรือสตาร์ทไม่ติด ครับ อันนี้ก็ตามตามช่างบีมออกไปดูครับ ไม่รู้ว่า ยังไงสตาร์ทไม่ติดหรือ หรือดับ โอ้โหว่าแล้วไม่เห็นขี่กลับมา ฮะ กันเป็นไงครับ
เดี๋ยวลองดูใหม่กันครับ
นี่แก้มือ
แล้วก็พูดครับ
เอ๊ะ ฮะ
พ่อตัว
อันนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะฮะ
ไม่กูรถข้ามมาเลย
เอาเคียงมันหน้าต้นเลย
ครับ สีหน้า รอรถกลับมาสีหน้าเปลี่ยน
โอ้ว่ากี่เดียว
เนี่ย เดี๋ยวคันนี้จะไปไปลอง test ดูครับร้อย ร้อยยี่สิบห้าบังลมครับ ให้ช่างหนึ่งไปลอง test ครับ ว่าจะบิดติดมือหรือเปล่าถึงผมกันเลยได้เลยครับ นี่ รถแต่งอะ
ยังจับเดียว
กลับมาแล้วครับ เป็นไงบ้างช่างหนึ่ง
หอดอยู่นางขี่อะไรอยู่เกือบร้อยขี่อยู่เลย
นี่
อืมหนาไม่สมันละยี่เบ็ดอยู่ร้อยสิบ
สุดไหมสุดไหม
คัดคัดกระลื่นเพราะคัด นี่จะ
เอากล้องนี่ไหมครับเดี๋ยวตอนนี้
เฮ้ยบ่บ่บ่เลยแม่ เอ็นสามยี่แบบได้จังไหนเอ็นสามยี่แบบบ่ได้
ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวไปนั่น